ครับวันนี้เราจะมาดูรีวิวแกะกล่องมือถือ Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส กันนะครับ อ่าตัวนี้สเปคที่สั่งมานะ เป็นแรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ นี่ตามนี้เลยนะ ตัวนี้สเปคจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ ดังนั้นเวลาท่านสั่งเนี่ย ท่านต้องดูดีๆนะ เวลาสั่งเนี่ยแรมมันเท่าไหร่เนาะนะครับ แล้วก็ความจำเท่าไหร่ เพราะเขาทำออกมามันจะมีสองรุ่นนะครับ มีตัวแรมสามความจำสามสิบสองกับแรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสเปคภาพรวมก่อนเนี่ยครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ กล้องหลังอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับ บวกแปดนะครับ กล้อง ultra wide แล้วก็กล้อง สอง ล้านไมโคร แล้วก็กล้อง depth อีก สอง ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้า สิบสาม ล้าน อ่า ทีนี้ Samsung ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู จะเป็น Exynos แปดห้าศูนย์ นะครับ Octa Core สองจุดศูนย์ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับ ส่วนความจำเนี่ยมันจะมีแรมสามความจำสามสิบสองใช่ไหมกับหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ตัวนี้เปิดตัวนะครับ ราคาขายนี่ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวแรมสามความจำสามสิบสองเนี่ย เปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ตัวนี้ที่ได้มาก็ ห้าพัน ต้นๆเนาะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวนี้ที่ผมสั่งผมสั่งจากแอปของตัว Lazada เนาะนะครับ มันจะมีโค้ดส่วนลด แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจัดโปรนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันว่าในตัวเครื่องที่ได้มามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะดูไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องสอนonline มีเยอะนะนะครับ ตอนนี้ที่ทำออกมาเนี่ยก็เรื่องเกี่ยวกับการซ่อมโทรศัพท์ซ่อมมือถือนะครับ แล้วก็บางทีมีมือถือใหม่มาก็จะรีวิวให้ดูด้วยนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้ปกตินี่ร้านบางทีเนี่ยเขาจะแกะกล่องนะครับ เพื่อทำการติดสติ๊กเกอร์มา แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ซีลนะ เออ ยังไม่ได้แกะนะ นะครับ ยังไม่ได้แกะ เราก็เอามาทำการเช็คเองเลยนะครับ โอเค รู้สึกว่ากล่องจะเล็กกว่ายี่ห้ออื่นนะนะครับ อ่า ตัวนี้มีเคสไหม เดี๋ยวเรารอดูครับว่าข้างในมีเคสไหม ปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นในกล่องแบบนี้จะมีเคสนะครับ อ๋อ ตัวตัวนี้มีเฉพาะคู่มือนะครับ มีเฉพาะคู่มือ อ่า แต่คู่มือก็มีภาษาไทยนะ มีสามภาษาเลยนะครับ มีสอนการใช้งาน ตัวนี้เราจะรีวิวแบบบ้านๆนะครับ อ่า พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูตัวเครื่องครับ ส่วนตัวนี้เป็นหมายเลขประจำเครื่องเนาะนะครับ โอเค ทีนี้ดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องที่ได้มา ก็ถือว่าสวยงามนะ นะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องนะครับ สี่ตัวเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเครื่องนะ เราดูของแถมก่อน ตัวนี้เป็นหูฟังนะครับ หูฟังที่ได้มานะครับ ถือว่าโอเคนะ ปกติยี่ห้ออื่นไม่ไม่แถมมานะ แต่ Samsung ได้มานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็น Type C นะ ตัวนี้นะครับ ตามรายละเอียดที่ผมดูเนี่ยนะครับ ความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะ นะครับ ชาร์จไว สิบห้า วัตต์ นะ อันนี้ก็ เป็นสายชาร์จที่ได้มา เดี๋ยวดูปลั๊กหน่อยนะครับ อันนี้เข็มจิ้มซิมนะครับ นี่ปลั๊ก ก็เหมือนกับ จะเป็นรุ่นเล็กๆเนาะนะครับ อ่า แต่ปลั๊กตัวนี้ไม่มั่นใจว่าชาร์จ สิบห้า วัตต์ได้ไหม นะครับ ถ้าจะชาร์จ สิบห้า วัตต์น่าจะต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มหรือเปล่า อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องครับ แกะเครื่องใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ เวลาแกะต้องลอกด้านข้างแบบนี้ อ่ะ โอเค โอ้โห เล่น เล่นแสงนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยกล้องนะครับ ก็จะมีกล้องหลัง กล้องหลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านนะครับ กล้อง อัลตร้าไวด์ แปด แล้วก็กล้องดิฟกับกล้องไมโครเนี่ย ก็คือถ่ายแบบใกล้ๆเนี่ยนะครับ สองล้าน ด้านล่างก็จะมี รูหูฟังนะครับ มีลำโพง มีรูไมค์ แล้วก็ รูชาร์จนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นซิม ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นไมค์ด้านบนนะครับ ตัวถาดซิมนี่ใส่ได้สองซิม แล้วก็ใส่ตัว memory ได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเครื่อง test กัน นี่โลโก้ขึ้นมาแล้วนะครับ Samsung Galaxy สองหนึ่ง S โอเค เดี๋ยวเสร็จจากตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเซตค่าเครื่องใหม่นะครับ เพื่อถ้าท่านไหนซื้อมาเนาะ อยากดูเป็นแนวทางนะครับ ในการตั้งค่าเครื่อง นะครับ จะได้ดูไปด้วยกันเลย โอเค ตอนมันบูตตัวนี้มันจะนานหน่อย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มัน บูตขึ้นมาหน้าแรกเลยก็แล้วกันนะนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ กำลังเซตค่าเครื่องนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องใหม่หรือล้างเครื่องเนี่ย จะเข้าสู่หน้านี้เป็นหน้าหลักเลยนะครับ นี่เริ่มกันเลย ตัวนี้มาด้วย Android สิบ นะครับ รันใน Android สิบ นะ แต่ตัวนี้ที่ผมดูนี่ Android สิบเอ็ด นี่ปล่อยตัวอัปเดตออกมาแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จตัวนี้ผมจะไปอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ทำการเซตค่าเครื่อง นะครับ ตัวนี้เราก็ติ๊กถูกทั้งหมดนะนะครับ ส่วน Wi-Fi นี่ อันนี้เราข้ามไปก่อนได้ เพราะว่ามือถือยังไม่เคยเซตค่าเครื่องเนี่ย มันจะยังไม่ติด Gmail นะ นะครับ มันจะยังไม่ถามหา Gmail เราสามารถข้ามได้เลย นะครับ ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปก่อนนะ ส่วนพวกรหัสหน้าจออะไรค่อยไปตั้งทีหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้ดูดีๆนะครับ บริการของ Google เนี่ย ตัวนี้มันจะมีคำว่า การ ใช้ตำแหน่งการอนุญาตให้สแกน อันนี้อนุญาตไป ส่วนตัวนี้นะครับ ส่งข้อมูลในการวินิจฉัยนะครับ ตัวนี้ปิดนะ นะครับ ถ้าไม่ปิดเกิดอะไรขึ้น มันจะส่งข้อมูลเรากลับไปที่ Google นะครับ ทำให้เปลืองทรัพยากรด้านอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ปิดเลย หรือแล้วแต่ท่านนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือปิดละนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ รูปแบบ รหัสอันนี้เราก็กดข้ามไปก่อนนะครับ ป้องกันโทรศัพท์ หรือท่านไหนอยากตั้งก็ตั้งไปนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะช้า โอเค อันนี้แอปที่จะมาพร้อมกับตัวเครื่องท่านจะติดตั้งไหม เขาให้เราติ๊กเอาได้นะ นะครับ ตัวนี้ผมจะติ๊กออกหมดเลย เพราะว่ามันไม่น่าจำเป็น โอเค ก็กดข้าม แต่ท่านไหนต้องการใช้ก็ติ๊กถูกไว้มันก็จะติดตั้งให้นะครับ เข้าสู่ระบบ Account ตัวนี้นี่ถ้ายังไม่มีก็ค่อยสมัครทีหลังได้นะครับ ถ้าเราใส่ Samsung Account ดียังไง มันจะได้พื้นที่เกี่ยวกับของ Samsung Cloud มานะครับ แล้วก็เราสามารถโหลดพวกธีมได้นะครับ แล้วก็พวกฟอนต์ได้ ไม่งั้นเราจะโหลดอะไรไม่ได้นะของ Samsung นะครับ ก็สมัครไม่ยากนะ สมัคร Samsung Account เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงถ้าท่านไหนยังไม่เคยมี นะครับ โอเคเนี่ยเข้ามาหน้าแรกแล้วนะครับ พร้อมสำหรับการใช้งาน ความรู้สึกแรกตอนนี้รู้สึกว่าจะหน่วงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขอเทสดู นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะเราใช้มือถือเครื่องอื่นมานะครับ ปกติผมใช้ Poco เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นะ ตัวนี้ที่เขาไปดูในสเปคเนี่ย รายละเอียดซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ นะครับ เนี่ย รันใน Android สิบ โอเค ตัวนี้แรมหก ความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็ค ตัวเครื่องด้วยแอป ซี พี ยู แซด นะครับ ว่าสเปคที่เราสั่งมาเนี่ยมันตรงไหม นะครับ เนี่ยรู้สึกว่าจะหน่วงๆนิดนึง หรือว่ามันอาจจะเริ่มแรกใช้งาน นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอใช้แอป ซี พี ยู แซด ตอนนี้โหลดแอป ซี พี ยู แซด มาทำการเช็คนะครับ หน้าแรกจะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดการทำงานของ ซี พี ยู เนาะ ซี พี ยู จะรันอยู่ที่ แปด หัวนะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ หน้าแรกจะเกี่ยวกับการรันของ ซี พี ยู อ่า ก็ถือว่าโอเคนะ นะครับ clock speed อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ส่วนตัวนี้ device นะครับ นี่เป็น อ่า Exynos แปดห้าศูนย์ นะครับ แรมก็ถือว่าหกนะ มองเห็นอยู่ ห้าหกห้าสาม เห็นไหม นะครับ ปกติมันหกกิกใช่ไหม นะครับ ที่ผมเทียบเนี่ยก็คือผมอยากดูว่าเครื่องมันมาเนี่ยมันแรมหกจริงไหม เพราะว่ามันมีแรมสามกับแรมหกใช่ไหมล่ะ นะครับ ส่วนตัวนี้ System นะครับ ก็อ่าเกี่ยวกับ พวกรายละเอียด อันนี้แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่บอกเฉพาะอ่าโวลต์เนาะ ไม่บอกว่าแอมแอมเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ห้า ห้าพันนะ แบตเตอรี่ห้าพัน ส่วนตัวนี้กล้อง depth นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทดสอบให้ดู อ่าอันนี้ลองเกมหน่อย ตัวนี้หลังจากที่ผมอัปเดต Android สิบเอ็ด แล้วนะ ผมตัดคลิปมานะครับ พอดีผมไปถ่ายเพิ่มเติมมานะครับ โอเค เดี๋ยวดูเกมหน่อยครับ ว่าโอเคไหมเครื่องนี้ แรมหก นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอเค ผมเล่นลูกซองนะครับ ป้าบ เนี่ย เป็นไง โอ้โห โดนด้านหลังครับ เอาใหม่ มา เจอกันอีกรอบ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย มาแล้วครับ ปั๊ม โอ้โห ลงสามครับ เรียบร้อย อ่ะ โอเค ก็ถือว่าโอเคนะ ก็หลังจากที่เปิดเครื่องแล้วผมอัพ Android สิบเอ็ด นะครับ อัพขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าลื่นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นี่ตอนนี้ผม อันนี้ลองกล้องให้ดูนะ อันนี้กล้องหลังนะครับ ถ่ายออกมาก็ถือว่าสวยงามเลย นะครับ กล้องถือว่า สมราคานะครับสำหรับมือถือ Samsung ตัวนี้กล้องหน้านะครับ กล้องหน้า อ่า อันนี้กล้องหน้านะครับ ก็ถือว่าโอเค สิบสามล้านนะกล้องหน้า ส่วนตัวนี้เป็นกล้องไมโครนะครับ กล้องความกล้องถ่ายลึกนะครับ กล้องความละเอียดถ่ายลึก มันจะมี depth กับไมโคร นะครับ เนี่ย เวลาเราซูมเข้าไปเห็นไหมนะครับ ถ้าใช้ไมโครก็จะชัดแจ๋วเลย นะครับ อ่า จากที่เรามองด้วยตาเปล่านี่อ่านไม่ออกนะ พอเราส่องไมโครเข้าไป โอ้โห ขยายออกมาชัดแจ๋วเลยนะครับ ถือว่ากล้องสุดยอดอยู่นะของ Samsung นะครับ แต่ที่ผมติที่ลองใช้มาเนี่ย รู้สึกว่าลำโพงนะครับ จะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ ถ้าเราเปิดเกินขีดจำกัดที่เขาขีดไว้เนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนกับเสียงมันแตกๆอะนะครับ แต่ที่จริงก็ไม่น่าจะแตกอะนะครับ แต่มันมีขีดให้เรากั้นไว้อยู่ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ